0.01 ต่อคลิป สวัสดีครับพี่น้องนะครับ พบพ้อกันกับบ่าวนัทตามเก่าตามเคยเนาะพี่น้องครับ นะครับ มื้อนี้สิมาเว้าถึงประเด็นเนาะพี่น้องนะครับ ประเด็นที่พี่น้องถามว่า โอ้ย บ่าวนัทว่าซั่นนะ เฮ็ดคลิปซุมื้อนี่ เป็นอีหยัง มันเกิดหยังขึ้นเนาะนะครับ คลิปแต่ละคลิปได้แต่ 0.0 0.1 เพิ่นว่านะครับ พี่น้องครับ นะครับ บ่าวนัทกะสิว่าจั่งใดล่ะนะครับ กะมาให้กำลังใจพี่น้องนี่ล่ะครับเนาะ บ่าวนัทสิบอกว่า 0.01 เนี่ยนะครับ ก็คือเงินนั่นล่ะพี่น้องนะครับ ให้พี่น้องคิดเอาประมาณหนึ่งว่าหนึ่งคลิปเราเนี่ยนะครับ เราได้ 0.01 ณ วันนี้เนาะนะครับ แต่ถ้าพี่น้องลองคิดคร่าวๆเบิ่งเนาะนะครับ เรามี 1 ล้านคลิปเนี่ยนะครับ คลิปละ 0.01 เนี่ยนะครับ 1 ล้านคลิปคูณเข้าไปก็จะตก หนึ่งคร่าวๆเนาะ 1 ล้านคูณ 0.01 ก็ตกประมาณ 10,000 แม่นบ่พี่น้องนะครับ 10,000 เหรียญคูณ 34 โดยประมาณตกเท่าไหร่พี่น้อง 340,000 โอ้ พี่น้อง 340,000 พุ้นนะ นะครับ ขนาดเฮาได้ 0.01 นั่นนะพี่น้องเนาะนะครับ 340,000 พี่น้อง แม่นบ่ โอ้ หลายเด้พี่น้องนะครับ แต่ก็คิดยากอยู่ จักสิไปหาคลิปไสมันฮอดล้านนั่นล่ะ <laughs> นะครับ คิดยากตัวนี้ล่ะพี่น้องนะครับ ฉะนั้นแล้วก็เป็นกำลังใจให้นะครับ 0.01 ก็เงินคือกันนะ บ่าวนัทก็เป็นกำลังใจให้พี่ให้น้องเฮาสู่คู่สู่คนนะครับ สู้ๆไปนำกันเนาะ กับเงินกลางอากาศนะครับ ก็อยากให้พี่น้องเฮาสู้ไปเรื่อยๆนะครับ ถึงแม้ว่าคลิปเราจะได้ 0.01 ก็ตามเนาะ หลายๆคลิปไปมันก็หลายๆบาทนั่นนะครับ ก็เหมือนที่บอกแหละครับ คำนวณเบิ่งเนาะ ล้านคลิปก็ปาไปเท่าไหร่ หมื่นเหรียญคูณ 34 340,000 ฉะนั้นเป็นกำลังใจให้กันครับพี่น้อง สู้ๆไปนำกันครับ ขอบคุณครับ